แล้วอันนั้นคือ
เค
อันนี้คือ20ใช่ไหมคะ6 เมตร
6 เมตร
ยังไม่ถึง10
6เมตร โอเคเราไปดูผลงาน
เอา มาดูผลงานนะคะ ของพวกเรานะคะ นี่ของน้องไอรินค่ะทาดา
<laughs>
และนี่คือของ
ทาดา
ไม่พูดได้ไหมอะเขิน
ของเราเอง อันนี้ของใคร
อันนี้ของอันนี้ของใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ วิ่งมายิงแล้วก็วิ่งไปแล้วเออ
คือ เนี่ยเป็นของคนอื่นนะคะลูกค้าเขาน่าจะมาทำเขาน่าจะมาเขาไปแล้วอะไรเงี้ย่ส่วน
ใช่ใช
นี่คือผลงานของน้องไอรินนะคะ
อืม เย้
เป็นไงบ้างเอ่ยวันนี้มายิงธนูครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอคะคือจริงๆคิดว่ายากกว่านี้แต่ว่าไม่ยากนะ
เป็นไงคะ อืม ไม่ยากไม่ยาก
ใช่แต่แค่แบบสำหรับคนที่ถ้าคนที่เพิ่งออกกำลังกายมาค่ะปวดแขนมาเงี้ยไม่ควรใช้เพราะมันใช้แบบน้ำหนักในการแบบยืดแขนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม อ๋ออืม
ต้องแบบวันที่ไม่ออกกำลังกายหนัก
ว่างๆว่างๆมาจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยชิวๆอันนี้ว่ามาประมาณ5
อืมใช่ควรมาแบบกี่โมงดีน้องไอรินว่า
โมงเย็นค่ะเพราะว่าจะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกนะถ้ามา5 โมงเย็นอ่ะใช่ตรงนี้จะเป็นพระอาทิตย์ตกฟ้าก็
ใช่ เนาะ ใช่ไหมสวยเนาะ
vanilla sky เลย
เออบรรยากาศดีมากแถมแถวนี้มีของกินเยอะมากด้วย
ใช่ อืมถูกต้อง
ใช่ค่ะ